ต้อนรับเข้าสู่รายการ Moaw พอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับการทำสมาธิคู่มือของการเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับผู้เริ่มต้นนั่นเองนะครับ ตอนที่ สิบสาม ครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับ ตอนนี้แล้วเนี่ยผมพูดเรื่องเกี่ยวกับหยุดเร็วเกินไปนั่นเองนะครับ ว่าเมื่อท่านฟังเนี่ยประสบกับปัญหาทางประสบการณ์ทางจิตวิญญาณหรือประสบการณ์ทางพลังงานอันน่าตื่นเต้นนั่นเองนะครับและเชื่อกันว่านี่คือจุดสิ้นสุดของการเดินทาง คุณอาจจะนำไปสู่เส้นทางตันทางจิตวิญญาณได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับคนเขียนหนังสือก็บอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมมีประสบการณ์ลึกลับนะครับ และประสบการณ์ด้านพลังงานมากมาย เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะครับ พอๆกับผมเลยนะครับ แต่ยังคงสงสัยว่านี่ คือทั้งหมดที่มีอยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งอัจยาชาตีนะครับ เคยกล่าวไว้ว่าหลังจาก ประสบการณ์การตื่นรู้ที่ลึกซึ้งเขาใช้เวลา ห้า ปีกับเสียงภายในที่บอกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ก้าวต่อไป และเขากลับมาฝึกสมาธิอีกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ความสมบูรณ์ของการเดินทางไปสู่การตรัสรู้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับประสบการณ์อันลึกลับที่ครอบงำอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือเป็นการหลุดลอยหรือหลุดออกจากร่างกายไปสู่สภาวะอื่นในโลกอย่างถาวรนั่นเองนะครับ แต่เป็นการยุติ การแบ่งแยกทั้งหมดเอง ความสุขสงบที่เกิดจากการรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีตามที่เป็นอยู่ การตื่นรู้จะยุติแรงผลักดันในการมีมากขึ้นนั่นเอง เป็นมากขึ้น หรือทำดีขึ้นนะครับ และนำมาซึ่งการผ่อนคลายอย่างล้ำลึกและลึกซึ้งนั่นเอง ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะนึกออกได้นะครับ แล้วก็ว่าการเคลื่อนไหวทุกครั้งของตัวตนส่วนตัวได้มอดไหม้ไปเองนะครับ และไม่มีใครอยากรื้อฟื้นอดีตหรือบรรลุเป้าหมายในอนาคตอีกต่อไป และมีความโน้มเอียงที่จะตั้งหลักปักฐาน ในขณะนี้ครับ ความชัดเจนปัญญาและความเห็นอกเห็นใจที่เกิดขึ้นในการตั้งหลักปักฐานนี้เอง และทิศทางของชีวิตก็กลายเป็นธรรมชาติมากขึ้น การเคลื่อนไหวได้ไหลเหมือนกับแม่น้ำหรือสายลมมากขึ้น และไม่มีความผูกพันหรือผลลัพธ์นั่นเอง หากท่านฟังหยุดก่อนที่จะมีสภาพเช่นนี้ ท่านฟังจะกลายเป็นบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณ รู้วิธีที่จะ ได้มาซึ่งประสบการณ์ลึกลับ แต่ยังคงไม่รู้สึกสมบูรณ์แบบและไม่มั่นคงนั่นเอง ท่านฟังเนี่ยอาจจะติดอยู่กับอาการฉันเคยมีประสบการณ์นั้น และตอนนี้ฉันสูญเสียมันไปแล้วนะครับ หรือคุณอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับการถอนตัวจากการทำสมาธิ และหลีกเลี่ยงใช้ชีวิตจากประสบการณ์เหล่านั้น อย่าหยุดจนกว่า คุณจะเป็นอิสระจากตัวเองนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยคุณรู้ว่าคุณรู้จักความจริงแล้ว อย่าลากทุกส่วนของการปรับสภาพส่วนตัวทั้งหมดไปสู่แสงสว่างของวัน ผ่อนคลายการต่อสู้และปล่อยให้กระบวนการนำสิ่งที่จำเป็นออกมานั่นเองนะครับ และเพียงแค่พบกับมันทุกที่ที่คุณอยู่ ตอนต่อไปครับคือมนต์สะกดแห่งความปิติยินดีนั่นเองนะครับ ความความมหัศจรรย์จากผลพลอยได้บางส่วนจากการแสวงหาทางจิตวิญญาณนะครับความสามารถศักยภาพความอุทิศตัวตนและความสุขฐานะที่เปลี่ยนไปหรือการยกยอตัวเอง สามารถขัดขวางการเสร็จสิ้นของกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้เช่นกันเป็นเรื่องที่สวยงามครับที่จะเพลิดเพลินไปกับของขวัญที่เข้ามาในชีวิตและสำรวจความลึกซึ้งของการแสดงออกของขวัญเหล่านั้นนั่นเองนะครับแต่จำไว้ว่าเลยว่าสิ่งสำคัญคือการรู้ว่าใครกำลังมีประสบการณ์เหล่านี้ เมื่อรู้สิ่งนี้ด้วยความชัดเจนและเต็มเปี่ยมประสบการณ์ทั้งหมดที่เป็นที่ยอมรับแม้แต่ประสบการณ์ที่ไม่มีความสุขมีพลังและขัดการ กว้างขวางนะครับคุณจะกลายเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตผู้สัมผัสประสบการณ์และผู้ที่ไม่มีแนวโน้มที่จะคว้าหรือปฏิเสธองค์ประกอบใดๆของชีวิตดังนั้นครับแทนที่จะเสพติดประสบการณ์ด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตและหลงไหลสิ่งนั้นท่านจะพบกับความชื่นชมและความสุขจากประสบการณ์ต่างๆและการยอมรับในส่วนที่ไม่สบายใจเอง วิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าจากประสบการณ์ของตัวเองคือการยอมรับให้ตัวเองรู้สึกพิเศษเป็นเพียงการเคลื่อนไหวของอัตตาที่ทำให้เกิดการเย่อหยิ่งขึ้นหลังจากเปิดใจยอมรับใหม่ๆทางจิตวิญญาณหากจิตใจมีความคิดสร้างสรรค์สูงครับอาจจะนำไปสู่การเรียกว่าเส้นทางช่วยโลกนะครับหรือหรืออย่างหนึ่งเขาเรียกว่าแสวงหาผู้ติดตามชั่วครู่นะครับด้วยความเชื่อที่บริสุทธิ์ว่าคุณได้เห็นความจริงและพร้อมที่จะเป็นผู้นำคนหมู่มากนั่นเองอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีกว่าคนอื่นอย่างเงียบๆนะครับและ ปฏิเสธความเข้าใจว่าคุณเนี่ยไม่ต่างอะไรจากพวกเขาในฐานะมนุษย์ที่ถูก จำกัดไว้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับและเบาบางก่อการตีความผิดนั่นเอง โดยปกติแล้วครับเราไม่สามารถเอาชนะความคิดเหล่านี้ได้โดยการทำลายมันลงเราต้องยอมรับความอ่อนแอของเราต่อการหยิ่งผยองยิงพยองครับยิงพยองนะครับและความพิเศษและการเคลื่อนไหวอื่นๆของตัวตนเดิมที่เกิดขึ้นนั่นเองและเลือกที่จะไม่กระทำการใดๆต่อสิ่งเหล่านั้นการยอมรับลักษณะ เงาของเราด้วยความเห็นอกเห็นใจช่วยให้เราหลุดพ้นจากการถูกควบคุมโดยลักษณะเหล่านี้เนี่ยโดยไม่รู้ตัวและเราจะได้เรียนรู้ถึงข้อจำกัดของการเป็นมนุษย์นั่นเอง ข้อสงสัยความสงสัยเนี่ยอาจจะให้เกิด เกิดขึ้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะได้รับอิสรภาพหรือแม้กระทั่งการมีอยู่ของอิสรภาพ วัฒนธรรมของเราไม่สนับสนุนการทำงานภายในหรือสนับสนุนการสลายแนวโน้มอัตราส่วนบุคคล เราเห็นผู้คนมากมายรอบตัวเราที่หลงใหลความมั่นคง ความมั่งคั่งชื่อเสียงอำนาจเพศสัมพันธ์แม้แต่ความรุนแรงในชีวิตการใช้ชีวิตที่ดำเนินไปด้วยกระแสของสิ่งของวัตถุและไม่เกี่ยวข้องกับการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวนั้นดูไม่เป็นธรรมชาติสำหรับเราเมื่อเราเริ่มตระหนักว่าต้นทุนของการเรียนรู้คือ คือความจริงนะครับ คือการปลดปล่อยกรอบแนวคิดแรงผลักดันส่วนตัวและรูปแบบเก่าๆของเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สมจริงเลยนะครับไม่คุ้มกับความพยายามไม่น่าจะทำให้เราได้อะไรกลับมาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการละทิ้งความยึดติดแล้วจะมี จะมีอะไร มีค่าเข้ามาแทนหรือเปล่านะครับอิสรภาพอาจจะสูญเสียเสน่ห์เมื่อดูเหมือนไม่มีการได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นการตอบสนองตามความจริงที่คลุมเครือและไม่รู้จักนั่นเอง หาก เราไม่ปล่อยให้ความสนใจสงสัยครับมาทำให้เราออกจากกระบวนการนี้เราจะพบว่าการเกิดขึ้นของความสงสัยนั้นมีประโยชน์มากครับมันสามารถกระตุ้นให้เกิดคำถามและความท้าทายมากมายที่เปิดโอกาสให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเมื่อพฤติกรรมของเราเนี่ยเริ่มสั่นคลอน หรือเราพบว่าตัวเองอยู่ในรูปแบบเดิมๆที่ไม่มั่นคงนะครับเราอาจจะเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเองนี่คือโอกาสที่จะเปิดเผยรูปแบบตัวตนที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับและยังไม่ตื่นรู้ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการตระหนักรู้ตั้งคำถามและปล่อยมันไปนะครับความคิดเหล่านี้เป็นจริงหรือเพียงข้อสันนิษฐานเก่าๆที่มีพื้นฐานมาจากการปรับสภาพหรอ นี่คือคำถามที่ คนเขียนหนังสือเขาทิ้งไว้เองนะครับ ความท้อแท้ครับความท้อแท้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากผลพลอยได้จากการแสวงหาทางจิตวิญญาณเช่นความรู้สึกว่าคุณไม่เหมาะสมอีกต่อไปคุณไม่สามารถทำหน้าที่เหมือนอย่างที่เคยหรือคุณกำลังเผชิญกับประสบการณ์ทางร่างกายหรืออารมณ์ที่ยากลำบากหรือทำลายล้างนั่นเอง สภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลความโกรธความเศร้าโศกเสียใจและอารมณ์อื่นๆอีกมากมายทั้งหมดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นชั่วขณะหลังที่เราตื่นนอนและบางคนเนี่ยสิ้นหวังจนยอมแพ้ต่อการเดินทางในประสบการณ์อันมืดมิดเหล่านี้ครับอาจจะมีความรู้สึกว่าล้มเหลวไม่พี ไม่เพียงพอผิดหวังและต่อต้าน และคุณอาจจะสูญเสียจิตวิญญาณในการทำงานภายในที่คุณอาจจะ ทำจนสำเร็จนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะไม่หมดหวังและค้นหาความลึกซึ้งใหม่ๆของตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าตกใจครับที่เราได้ค้นพบแง่มุมของกระบวนการกระบวนการทางจิตวิญญาณเนื่องจากเป็นสิ่งที่ แปลกแยกจากความหวังบางครั้งดูเหมือนว่าหัวใจเนี่ยจะถูกบังคับให้แตกสลายและมักจะมีความรู้สึกว่าต้องแบกรับภาระโลกเอาไว้เราเศร้าโศกกับสงครามทั้งหมดเรารู้สึกถึงความโกรธ โกรธเกรี้ยวและผู้ผู้ที่ถูก ขับไล่เรารู้สึกถึงความต้องการของโลก แต่เมื่อเราสามารถปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ผ่านไปได้และปล่อยมันออกไปจากสนามพลังงานของเราเราจะพบกับความสงบนิ่งที่อยู่ภายใต้และความสามารถที่จะก้าวต่อไปในเส้นทางจิตวิญญาณของเราเราเคยเห็นความท้อแท้ใจนี้โดยเฉพาะเมื่อนักเรียนผิดหวังกับพฤติกรรมของครูหรือผู้นำทางจิตวิญญาณซึ่งอาจจะเป็น คนที่พวกเขาไว้ใจและรับใช้มาหลายปี ผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณหลายคนเนี่ยผูกพันกับ อาศรมนะครับออ่างสะอาสฤษีรอเรือ แล้วก็มาหมานะครับหรืออารามนะครับหรือครูและยอมสละชีวิตเพื่อรับใช้สิ่งที่พวกเขาคิดไปเองอย่างไร้เดียงสาว่าเป็นความสมบูรณ์ของบุคคลนั้นหรือระบบนั้น เมื่อทำเช่นนั้นครับเขาอาจจะละเลยสัญญาณที่ชัดเจนของความไม่จริงใจความบิดเบี้ยความบิดเบี้ยนอะไรนะความบิดเบี้ยนความจริงนะครับและแม้แต่ การล่วงละเมิดเมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งผิดหวังเมื่อบุคคล บุคคลหรือคนใดคนหนึ่งเนี่ยผิดหวังและออกจากชุมชนทางจิตวิญญาณพวกเขาอาจจะรู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบของพวกเขาเนี่ยพังทลายลงนะครับและสิ่งที่พวกเขาเชื่อมาทั้งหมดล้วนเป็นเท็จอาจจะใช้หลายปีเลยทีเดียวที่จะฟื้นตัว แต่หากเราสามารถมองเห็นการล่มสลายนี้ครับเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการทางจิตวิญญาณนะครับส่วนบุคคลด้วยนะครับ ความเศร้าโศกกับการสูญเสียสร้างชีวิตที่สมดุลในแบบของเราและพัฒนาความเชื่อมั่นในภูมิปัญญาของหัวใจของตนเองบาดแผลทางใจนี้สามารถกลายเป็นประตูเสรีภาพได้ ไม่จำเป็นต้องสูญเสียภูมิปัญญาและความสุขที่เคยมีในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณแต่เพียงแค่ถอดมันออกจากการฉายภาพไปยังครูและชุมชนนี่ไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายครับแต่สามารถทำลายอัตลักษณ์ทางจิตวิญญาณและเปิดใจให้รู้จักอิสรภาพการตื่นรู้ที่แท้จริงเกิดขึ้นภายในตัวเราและไม่มีใครสามารถให้หรือนำไปให้กับคนอื่นได้การบูชาหรือรับใช้แรงผลักดันและความปรารถนาของผู้อื่นไม่ได้หมายความว่าจะได้สิ่งเหล่านั้นมา สิ่งที่รบกวนสมาธิ หลายคนฟุ้งซ่านและหมดหนทางที่จะแสวงหาความตื่นรู้หรืออิสรภาพ ดึงดูดด้วยความรัก ใคร่ๆงานใหม่และน่าตื่นเต้นปัญหาและประเด็นครอบครัวความเจ็บป่วย ความต้องการหาเงินและเหตุการณ์อื่นๆมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนี่เป็นสาเหตุว่าทำไม จึงจำเป็นต้องละทิ้งโลกและไปใช้ชีวิตในวัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมหรืออาสมในขณะที่ประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณนะครับในบางประเพณีเนี่ยผู้คนยังคงปฏิบัติธรรมอยู่เป็นเวลาถึงสามปีโดยไม่สามารถออกจากสถานที่นั้น ได้แม้เกิดมีเหตุวิกฤตในครอบครัวนะครับเพื่อที่จะให้ความสนใจทางพิธีกรรมทางจิตวิญญาณอย่างไม่ฟุ้งซ่านนะครับวินัยนิสัยที่แฝงแน่นในพิธีกรรมเนี่ยเป็นรากฐานของระบบจิตวิญญาณนะครับ ที่จริงจังส่วนใหญ่นะครับแต่ฉันคิดว่าสิ่งฟุ้งซ่านเหล่านี้เป็นเพียงการคลี่คลายของสังขารนะครับอู้ผมชอบคำนี้มากเลยสภาวะโดยธรรมชาติ เก่าๆที่ยังต้องดำเนินไปตลอดชีวิต เมื่อความปรารถนาในความจริงใจ มันย้อนกลับมาหาเราและนำเราไปสู่การพัฒนาต่อไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง หลายปีต่อมาครับ ความฟุ้งซ่านที่นำมาตามมาด้วยการกระทำหรือ การกลับมาของการมีสมาธิกับจิตวิญญาณ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน ฉันตอบสนองต่อการตื่นรู้ครั้งแรกเมื่ออายุใกล้ ยี่สิบ ปี โดยการกลับไปเรียนหนังสือและทุ่มเทกับสายอาชีพในขณะที่เลี้ยงดูครอบครัว ฉันรู้สึกถึงช่องว่างในการทำสมาธิที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างล้นเหลือ จนรู้สึกว่าฉันไม่ทำอะไรกับชีวิต หากยังมีความสุขเพียงแค่ล้างจาน จิตใจก็วางแผนอื่นได้อย่างรวดเร็ว ฉันได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ แต่ แล้วก็เก็บไว้ในขณะที่ฉันดึงไปในทิศทางของการเรียนปริญญาตรีและการสร้างชีพการงาน ความปรารถนาในความจริง และการรู้แจ้งที่กลับมาอย่างทรงพลังอีกครั้งหนึ่งในอีกไม่กี่ปีต่อมา ทำให้การฝึกสมาธิ การฝึกจิตวิญญาณและการทำงานด้านพลังงาน กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตส่วนตัวและอาชีพการงานของฉัน และและตอนนี้ฉันไม่เห็นว่ามีการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เลย ทุกอย่างดำเนินการไปในรูปแบบที่สวยงามมากครับ และอยู่ในนอกเหนือความเข้าใจของฉัน ความกลัวของจิตใจที่ว่างเปล่านะครับ ครั้งหนึ่งครับ แฮกฮาร์สโทสเคยเป็นแขกในบ้านของเรา ในช่วงเวลาที่เขากำลังโปรโมทหนังสือเรื่องพลังแห่งปัจจุบันนะครับ ผมชอบหนังสือเล่มนี้มากนะครับ เขา เป็นครั้งแรกการที่เขาอยู่ด้วยนั้นอบอุ่นและเงียบ และฉันพบว่าการนั่งกับเขาเหมือนกับการนั่งอยู่ใกล้กลองไฟอุ่นๆ มองเปลวไฟที่สั่นไหวและตกอยู่พะวง สามีของฉันพยายามเริ่มสนทนากับเขา เกี่ยวกับข่าวสารกีฬาและหัวข้ออื่นๆโดยทั่วไป ในที่สุดครับ อาร์เธอร์ก็ยิ้มและพูดว่าคุณรู้ไหม บิลบางครั้ง ฉันอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยไม่คิดอะไรเลย นี่คือความเข้าใจผิดและเป็นแหล่งที่มาของความวิตกกังวลกับเรื่องนี้นั่นเอง ท่านฟังครับ สนุกมากครับหนังสือเล่มนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คอยกดไลค์กด Subscribe และอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมอุ่นใจทุกครั้งเลยนะครับ ผมรู้สึกอุ่นใจนะครับ ผมก็จะเป็น คนคนหนึ่งเป็นพลังงานหนึ่งในโลกใบนี้ที่อยู่เคียงข้างท่านฟังทุกท่าน จนท่านฟังทุกท่านเนี่ยถึงฝั่งที่ผมคาดหวังไว้นั่นเองนะครับ จริงๆท่านฟังเนี่ย ถ้าฟังผมมาโดยตลอดนะครับท่านฟังเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าพะวงทางจิตวิญญาณแล้วนะครับ จริงๆเขาเรียกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเป็นความลับแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้บอกถ้ามีโอกาสนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ หวังว่าท่านฟังจะพบกับความสุขสงบและความอบอุ่นที่ผมมีให้นะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนผมทำให้ผมมีชีวิตที่ดีและเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณไปถึงชีวิตที่ดีขนาดนี้ ขอบคุณไปถึงจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกจิตสำนึกคลื่นความถี่ทุกมิติที่ผม มีนะครับ และทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผม ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกว่าสุขภาพแสนดี จิตวิญญาณทุกคลื่นความถี่ทุกมิติความเชื่อทุกศาสนาเลยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ผมมีในวันนี้และประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของผมนั่นเอง ขอบคุณครับ